อนรับการแสดงชุดพระแม่โสมาศรีวิกานาคเทวีโดยคุณหญิงทิพประภาครับเสียงปรบมือดังๆครับ
สาธุกระเนื่องยะมักกะไร ยอโกบเนียงนะโกยะ โสมาเทวี ชัยวรมันศรีกุระตมะ พระสุวารี โหตมี สุทธิประภา โกยเจริญตึม ขอน้อมบารมีองค์พระแม่โสมาเทวีเจ้า องค์พระชัยวรมันที่เจ็ด เราถวยเทพเทวดา ข้าพระพุทธเจ้าขอสร้างอาณาจักรขอมณอุทยานนาควัตร เป็นการพิธีบวงสรวงพระองค์ท่าน น้อมสักการะเถิด พระพุทธเจ้าข้า
สาธุ
หะอี
โอมโสมา
สาธุสาธุสาธุขยมลึกได้ประนม
นะมามิหัง ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
นอ
ขอวันทา พระแม่โสมา
บังกมลือเกษาอ
บ่บังคมลือ นะบะเอวี
ี
สาธุ สาธุสาธุ
สมมันจืนคุณครูบาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเมียนฤทธิ์ดบตื่นนอ อันเจิญเปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวนาเทวีหาอี เดชะบารมีองเทวีสีชัยวรมันโอนประนมหนอ
สาธุ
นะโมตัสสะนะมามิหังเปรียเนียงโสมาศรีวิกาเทวนาคเทวี มาตานังอรหังวันทาสาธุ โม เอยอันเจิญ โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย โม เอยอันเจิญ โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย เปรียเนียงโสมาศิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมเสวยให้นา เปรียเนียงโสมาศิวิกาเทวี อันเจนโม อันเจนโมเสวยให้นา โนเอนาสถิตสถาน ผลบานตะติมรูดเอ้ยนา โนเอนาสถิตสถาน ผลบานตะติมรูดเอ้ยนา ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีแผ่ไพศาล ทรงบุญญามหานาคี เทวีบารมีแผ่ไพศาล นมเนกเจอันสรม จำใน สตรีผู้สา นมเนเจอันสรม จำใน สตรีผู้สา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หนอคุณอองค์พระนาง เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชามาลา หนอคุณหนอองค์พระนาง พระเอยเปรียเนียงโสมาทรงงามโน องเอ๋ยเปรียเนียงองเอ๋ยทรงงามโน ละอองเอ๋ยเปรียเนียงโสมาทรงงามโน ก็จุตินกายาละอเอ๋ย ในคลา ลือสีเทพสามตา เราเอ๋ย ในคลา ลือสีเทพสามตา อันเชิญ นาคา องอาทินตยาเสน อันเชิญ นาคา องอาทินตยาเสน ฮะเอ เปรียเนียงทรงงามดังนิมิตนอ องเอ๋ยบารมีในองค์ทรงฤทธิ์นอ ละอองเอ๋ยบารมีองค์เอ๋ยทรงฤทธิ์นอ ย่อประเกียรตินอเปรียเนียงองค์เอ๋ยทรงเพียร แดนเมียนนอเมืองคอม ยอน้อม มาลา บูชานอ ห่มหอม จอมชัย วรมัน ราชันนอโคโบน จอมชัย วรมัน ราชันนอโคบน อายา เปียเนียงโสมาโมดอนเฮยนาเอ เนียนบนยาที่การบูเจียโคนเจ้า รวมคเนียสระท่าโมเวยอันจืนโคนเจ้ารวมคเนียสระท่าโมเวยอันจืน โมเวยอันจืนยิ่งรวมคเนียลำลือเอ โมเวยอันจืนยิ่งรวมคเนียลำลือดอกตือ บารเมยเปรียเนียงองโสมา ดอกตือ บารเมยเปรียเนียงองโส มา สาธุสาธุขยมลึกใดมาเรียมดับประนมสัมเปรีย เปรียเนียงโสมาศรีวิกาเทวนาคเทวี ละลึกกึดดอนตีบเทวาปารเมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แดนเมียนฤทธิ์ดอบตื้อ ต้องออกโมประเสริฐประสาทวิเจียอ้อยโกนอ้อยเจ้า ต้องหมดคเนียขยมสมบารเมยครูบาอาจารย์เจาะโมจุยคุ้มครองขยมพอง ทวืออ้อยสนอเสาะทรูนสุขเพียบละออกึดดอนอ้อยสมปรารถนาสมอันจืนเจาะมเรื่อมรีงอ้อยสรูน
สวดสวดนะครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ทำการแสดงด้วยนะครับ สำหรับ ผู้ที่ทำการแสดงนะครับ คุณหญิงทิพย์อาภานะครับจากร้านนาคตะดนตรี นะครับ ซึ่งชุดการแสดงที่มีชื่อว่า